น้ำ
คะ
เราเลิกกันเถอะ
เออพี่น้ำเนี่ยแบบงานแต่งเนี่ยต้องโรแมนติกมากๆ ใส่ชุดสีขาว กระโปรงยาว ใช่มันต้องโรแมนติกมากๆอะอยากไปแล้วอะ
มึงว่ากูไม่สวยปะวะ
อย่างมึงเนี่ยนะ เรียกว่า e perfect ปลายกรกฎาคมมึงว่างเปล่า ไปลี่เจียงกัน
มึงเพิ่งไปมาไม่ใช่เหรอ จะไปทำไมอีกอะ
ไปถ่ายรายการ เทปแรก on air ช่องเลยนะเว้ย
เรื่องที่คุณทิ้งผู้หญิงกลางงานแต่งงานจริงหรือเปล่าคะ
คุณแน่ใจนะว่าผู้ชายคนนั้นคือผมอะอาจจะไม่ใช่ผมก็ได้นะ
เซเลบเบอร์นี้นะเว้ยรับรองนะมารายการเราเนี่ยเรตติ้งพุ่งกระฉูด
คุณจะไปออกรายการกับฉันได้ไหมคะ
แล้วทำไมผมต้องไป
ฉันให้เชฟปราณโปรโมทคอนเสิร์ตเกาหลีคุณในรายการเลยดีไหม
ถ้าสมมติว่าผมอยากได้อย่างอื่นนะ
นี่ของคุณใช่ไหมครับ
แล้วพี่โจมาอยู่ที่จีนนานแล้วปะคะ
ถ้านับรวมที่ตอนที่เรียนด้วยอ่ะก็ประมาณ 10 ปีแล้วครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
คิดดีแล้วใช่ไหมลงเอกละครเนี่ยฮะ
ถ้าเกิดหนูเลือกแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่หนูจะทำยังไงอะคะ
มันไม่ใช่ก็อย่าไปฝืนนี่น้อง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอสิ่งที่ชอบ
น้ำอ่ะมันคือหัวใจสำคัญของลี่เจียงครับ
คุณชวนผมมาออกรายการเองนะ คุณต้องดูแลผมป่ะ
เมื่อกี้พี่โจพูดว่าอะไรนะคะ
น้ำคือหัวใจ
โรแมนติกจังเลยนะคะ นี่คุณว่าอะไรอะ
มันคือเต่านินจา
ตั้งใจหน่อย นี่มันวัฒนธรรมของเขาเลยนะ ว่าอะไรเล่นอีกอะ
เขียนว่าน้ำก็ชื่อคุณนั่นแหละ
พี่โจคะ
ครับ
พี่โจไม่กลับไทยอะคะคุณนี่แม่งเห็นแก่ตัวชะมัดเลย
ผมว่าคุณกับผมเนี่ยอาจจะเหมือนกันกว่าที่คุณคิดก็ได้
สิ่งที่ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดเราบังเอิญเจอสิ่งที่ใช่เนี่ย เราจะอยู่กับมันไปได้ทั้งชีวิตเลยนะ
ใครเคยอกหักบ้างเดิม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 
เคยไหม ที่จะรู้สึกดีกับคนหลายคนพร้อมๆกัน
ถึงคราวที่แล้วมันจะแย่ แต่คราวนี้อาจจะดีก็ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณเลย ฉันไม่มีอะไรให้คุณหรอกนะ
น้ำ ครั้งนี้ผมอาจจะไม่ต้องการอะไรจากคุณก็ได้นะ นี่คุณจะแต่งงานเหรอ
ไม่ได้อยากทำร้ายใครก็เจ็บเหมือนกันเว้ย
มึงคิดว่ามึงเป็นคนเดียวบนโลกนี้ที่อกหักหรือไงวะ
แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่ ทุกลมหาย มันจะผ่านไป ด้วยดี